ครูไพบูลย์เปิดใจนะเคลียร์ปมฟ้องเอ๋มิราและนายห้างประจักษ์ชัยนะกลางรายการโหนกระแสวันนี้นี่เองนะครับถือว่าเป็นมหากาพย์เรื่องราวที่ดูเหมือนจะยาวนานเลย แล้วก็ไม่มีทีท่านะว่าจะจบลงง่ายๆนะครับสำหรับเจ้าของค่ายเพลงชื่อดังอย่างครูไพบูลย์แสงเดือน และก็อดีตภรรยาของเขาเองก็คือเอ๋มิรานะฮะหลังจากเกิดเป็นปมฟ้องร้องกันขึ้นมานะในกรณีที่เอไปออกรายการโหนกระแสของพิธีกรหนุ่มชื่อดังนะหนุ่มกรรชัย ทำให้ครูไพบูลย์เนี่ยยื่นหนังสือฟ้องนะ อดีตภรรยารวมถึงคนที่เข้ามาช่วยเหลือ เอ๋มิราอย่างในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะก็ถูกครูไพบูลย์ฟ้องด้วยเช่นกันนะฮะ ซึ่งเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับครูไพบูลย์ก็เดินทางมาพร้อมทนายนะฮะมาเปิดใจพูดถึงเรื่องดังกล่าวในรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยโดยเจ้าตัวเปิดเผยว่ามีการฟ้องอดีตภรรยาเอ๋มิรานะฮะซึ่งครูไพบูลย์ก็เรียกค่าเสียหายไป1ล้านบาทนะครับและภรรยาของครูไพบูลย์คนใหม่ก็คือกระต่ายพรรณิภาก็เรียกค่าเสียหายจากเอ๋มิราอีก1ล้านบาทนะครับเท่ากับว่าเอ๋มิราโดนเรียกค่าเสียหาย2ล้านบาทในข้อหาหมิ่นประมาท นะฮะ <coughs> ในขณะที่เอ๋มิราก็มีการฟ้องกลับในกรณีพรากผู้เยาว์นะครับและทนายความของครูไพบูลย์ก็ได้เผยว่านะฮะในตรงนี้เอก็ใช้สิทธิ์ในส่วนของเขานะที่จะแจ้งความร้องทุกข์นะครับและมีการรับทราบข้อกล่าวหาแล้วส่วนหนุ่มกรรชัยได้ถามถึงการฟ้องร้องในห้างประจักษ์ชัยว่ามีการฟ้องร้องหรือไม่นะครับทนายความของครูไพบูลย์ก็เปิดเผยว่านะในส่วนนี้ไม่ยืนยันนะไม่ขอยืนยันว่าฟ้องใครนะแต่ตอนนี้ได้ยื่นฟ้องการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะฮะเป็นเงิน20 ล้านบาทนะโอ้โหเยอะมากนะ20 ล้านบาทนะครับ คุณหนุ่มกรรชัยก็เลยสุดว่านะตอนนี้เนื่องจากว่าทนายบอกว่ายังไม่ ระบุว่าฟ้องใครนะครับก็เลยไม่มีการพูดถึงในห้างประจักษ์ชัยนะ โอเคต่อจากนั้นนะฮะ คุณหนุ่มกรรชัยก็ต่อสายถึงเอ๋มิราให้เข้าร่วมพูดคุยในรายการนะครับซึ่งในรายการก็มีทั้งครูไพบูลย์นะฮะ และก็ทนายของเขานะฮะในขณะที่ต่อสายและมีการพูดคุยกันนะฮะเอ๋มิรากับครูไพบูลย์ก็มีการโต้เถียงกันอยู่บ่อยครั้งนะครับจนทำให้คุณหนุ่มเนี่ยก็เลยสรุปว่านะฮะวันนี้เอ๋เนี่ยพยายามจะบอกครูไพบูลย์ว่าไม่พูดความจริงกับสังคม3ปี ก่อนเธอถูกกระทำโดยการที่กลายเป็นคนที่ต้องหย่ากับครูเพราะเธอมีชู้ และหลังมีการเปิดตัวออกมาเอ๋พยายามที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมว่าตอนนั้นครูมีเอ๋และกระต่ายด้วยซึ่งครูไพบูลย์เองก็ปฏิเสธถึงเรื่องดังกล่าวนะฮะจนในรายการก็มีการพูด ถึงการไปสาบานนะฮะทั้งครูและก็เอ๋ ก็พร้อมที่จะสาบานเช่นเดียวกันนะแต่ต้องรอวันที่ครูไพบูลย์ว่างแล้วก็ขึ้นมากรุงเทพก่อนนะฮะ และก็มีการสรุปว่าในวันที่ 2 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะจะมีการนัดไกล่เกลี่ยกันในชั้นศาลนะครับเพราะว่ามีคดีพัวพันกันหลายคดีซึ่งคุณหนุ่มก็ บอกในรายการบอกว่าถ้าคุยกันได้ก็คุยเถอะนะฮะแต่ถ้าคุยกันไม่ได้ก็ให้ค่อยให้ไปจบที่ชั้นศาลนะครับอันนี้ก็คือข่าวคราวความคืบหน้าล่าสุดนะระหว่างคดีความของครูไพบูลย์กับเอ๋มิราอดีตภรรยาของเขานั่นเอง